สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลองมาปลูกเต้าอะโวคาโดกัน
ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ ง่วงนอนมากๆเลย แต่ว่าลืมไปว่าเรามีเมล็ด อะโวคาโดนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือคนอะฮิตปลูกอะโวคาโดกันเยอะมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็บวกกับเราได้กินอะโวคาโดไปด้วย วันนี้ก็เลยจะมาลองปลูกต้นอะโวคาโดกันนะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดของอะโวคาโดนะคะ ที่เหมียวแกะไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็จะเริ่มมีความ แตกๆแล้วด้วยนิดนึง เหมือนพร้อมที่จะงอกแล้วอะค่ะ โอเค แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ เสียงอาจจะดูเป็นหวัดนิดนึงเนาะ แล้วก็แก้วน้ำนะคะ ทรงสูงนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่น้ำไว้ให้เต็มแก้วเลยจ้า โอเค อะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบไม้เนาะ เพื่อแบบเหมือนให้ต้น ให้เมล็ดอะโวคาโดของเราอะค่ะ หล่นอยู่ตรงน้ำพอดีนะคะ แทงน้องเข้าไปเลย แข็งมากค่ะ พอดีมีไม้อยู่แค่2อันนะคะ ลองวางก่อน วางได้ไหม โอเค วางน้องได้พอดีนะคะ แต่ว่าจริงๆถ้ามีไม้อีก2อันนะคะ มันก็จะเป็นซีแฉกพอดี ก็เดี๋ยวอาจจะแช่ไว้แบบนี้ไปก่อนละกัน นี่นะคะ ให้ตัวที่มันแตกอะค่ะ หย่อนอยู่ในน้ำพอดี แบบนี้ ดูไหมนะ อาจจะแบบเพราะว่า แทงไม่ตรง เดี๋ยวขอลอง น้องจะเป็นรอยไหมนะ ขอแกะออกมา แล้วแทงให้มันตรง โอเค ได้ค่ะ อันนี้พอดีแล้ว แล้วเดี๋ยวเติมน้ำที่เหลือ เติมให้เต็มแก้วเลยนะคะ นี่ ให้ตัวที่มันแตกอะค่ะ เนี่ย อันเนี้ย จุ่มลงในน้ำพอดีเลย เดี๋ยวเราก็จะทิ้งน้องเอาไว้นะคะ หมั่นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ แล้วก็อาจจะเอาไว้แบบ ให้อยู่ในพื้นที่แสงลำไรลำไรนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูน้องกันว่า น้องจะรากงอกแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ไว้มาดูกันใหม่นะจ๊ะ
มาดูวิวัฒนาการกันนะคะ นี่มี2ลูก ลูกนี้คือไม่ได้ลอกเปลือกออกนะคะ อันนี้ที่เราทำครั้งแรก ก็ผ่านไปประมาณ1สัปดาห์แล้วนะคะ เอ๊ะ ไม่ถึงสิ นี่ กำลัง เห็นไหมคะ กำลังจะงอกรากแล้วค่ะ นี่ กำลังมาเลย นี่ เราลุ้นกันจ้า ก็ยังทำไม่ถึงสัปดาห์นะคะ ส่วนตัวนี้พอลอก เปลือกข้างนอกออกแล้วอะค่ะ มันค่อนข้างนิ่มๆ แล้วก็ผ่าตรงตูดออกด้วย ไม่รู้ว่าน้องจะงอกไหมนะ ลองดูค่ะ ทำสองแบบคู่กัน ตัวนี้เพิ่งทำเมื่อวานนี้ จ้า เจ้า avocado น้อย วันนี้ก็ครบ 14 วันแล้วนะคะ กับน้อง อะโวคาโด ดูดิ เห็นไหมอะ กำลังงอกรากออกมานะคะ รอน้องแตก แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นต้นออกมาแบบนี้เหมือนของคนอื่น ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแบบที่เราลอกผิวออกมา ดูเหมือนไม่ค่อย work เลยอะ มันไม่มีรากออกมาเลยอะ คิดว่าต้นนี้น่าจะรอดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จ้า น้อง avocado นะคะ รากงอกแล้ว ยาวมากเลยต้องเปลี่ยนแก้วนะคะ เป็นทรงสูงมากขึ้น เพื่อให้รากน้องยาวลงมานะคะ ตอนนี้น้องเกือบจะ แตกใบแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ข้างบนตรงนี้แตกก่อน ยาวมาก ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ ไม่โตเลย แต่เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีรากงอกออกมา ก็คิดว่าน่าจะไม่สำเร็จนะคะ ก็รอลุ้นต้นนี้กันต่อไป ต้น avocado ของเรางอกแล้วนะคะ เห็นน้องไหม นี่ กำลังงอกแล้ว มีความสุขจังเลย รากยาวมาก ไว้เดี๋ยวมาดูน้องเติบโตกันนะคะ น้องกำลังเติบโตแล้วค่ะ ดูดิ สวยงามมาก โอ้ น่ารักมาก ชอบแดดมากเลยค่ะ หันไปตรงไหนก็จะชี้ไปตรงแดด
สูงมากเลยจ้า ใบไม่ยอมออกสักทีเลย เราดูกันต่อไปนะจ๊ะ
Morning จ้า ต้นอะโวคาโดน้อยของเราออกใบแล้วนะคะ เห็นไหม เห็นไหม มีใบออกแล้วนะ อุ้ย ไม่โฟกัส เนี่ย งอกใบแล้วจ้า ใบใหญ่มาก เริ่มเติบโตแล้วจ้า
ตอนนี้ใบน้องใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก น่ารักอะ ใบเริ่มใหญ่มากแล้ว น่ารักมากค่ะ กำลังงอกด้วย
ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เหมียวหน่อยนะ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูกันค่ะ บ๊ายบาย